สวัสดีครับวันนี้ก็มาพาชมรถ สิบล้อ อีซูซุนะครับ <coughs> ก็คันนี้ขายนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ดูนะครับถ้าสนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับรถอยู่อำเภอพนมสารคามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา ครับผม ครับผมเป็นล็อกนะฮะ เป็นรถ รถจอดนะครับแต่ว่าทำทำสีไปแล้วนะคันนี้ จอดนะครับ เครื่องสองร้อย สองร้อยกว่าแรงนะครับ น่าจะสอง ไม่แน่ใจว่าสองสี่ศูนย์หรือเปล่าครับผม คัสซีใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ รถติดเครื่องได้ปกตินะครับแต่ว่าตอนเนี้ย อ่ายังไม่ได้ใส่แบตนะครับ แต่รถจอด ค่อนข้างนานนิดหนึ่งตัวนี้ก็จะมีสโลว์ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดเฟืองท้าย คัสซีก็มีดามล่างดามบนแล้วนะครับ เพิ่งทำสีไปนะครับแต่ว่าจอดนาน ครับผม ครับเฟืองท้าย รอบๆครับ <laughs> มีระบบ มีระบบลากลูกด้วย นะครับ ไทย เขาสนใจมาดูได้นะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ครับ กองโซล่านี้ก็จะเป็นเกียร์ นะครับ มีสโล นี่นะครับเครื่อง ซึก ดูหน้ารถนิดนึงนะครับ แผงข้างใหม่แล้วนะครับ นี่จะเป็นชุดช่วงล่างนะครับ ภายในนะครับ โอเค ครับผม ขอเบื้องต้นนะครับ ดูส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเพิ่มได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ